สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รวย Channel ทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของสูตรเด่นบน ตัวเดียวนะครับซึ่งเป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับซึ่งก็ผมจะมาคำนวณไว้ชมเป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันนะครับผมก็จะเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลยนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับสูตรวิ่งนะครับตัวเดียวนะครับ สูตรนี้นะครับสูตรอันนี้ ได้เลขเจ็ดครับ ผลที่ออกคือ แปดเจ็ดสองนะครับ แปดเจ็ดสองนะครับ ซึ่งจะมีอ่าเลขตัวเดิมนะครับ นี่ครับ งวดกันนั้นนะครับที่ออกสองเจ็ดสองนะครับ ออกแปดเจ็ดสองนะครับติดมาทั้งสองตัวเลยนะครับคือคู่เจ็ดสองครับ นะครับซึ่งสูตรนี้ก็ ยังเข้าอยู่นั่นครับนี่ เลขเจ็ดตรงนี้มันเข้าที่หลักสิบครับ มันเข้าที่หลักสิบนะครับ ออกแปดเจ็ดสองเห็นไหมครับ ซึ่งจะได้อย่างนี้ตัวเดียวเลยนะครับเป็นสูตร อ่าที่ผมลงไว้ให้ครับก่อนที่เลขจะออกนั่นครับ อ่าซึ่งก็มีสมาชิกหลายท่านนะครับ อ่าถูกกันเยอะนะครับส่วนที่เป็นเลขวิ่งนะครับงวดที่แล้วก็ เลขตัวนี้นะครับชนกันแทบทุกสูตรเลยนะครับคือเลขเจ็ดตัวนี้นะครับ และในคลิปนี้นะครับก็ พร้อมกับสูตรเด่นบนสองตัวนะครับ ซึ่งอ่ะ งวดที่แล้วสูตรนี้ได้เจ็ดกับแปดนะครับซึ่งติดมาสองตัวเลยนะครับ ผลที่ออกคือแปดเจ็ดสองนะครับ นี่ออก แปดเจ็ดสองติดมาสองตัวเลยนะครับข้าวที่หลักร้อยกับหลัก สิบนะครับ ซึ่งสูตรอันนี้นะครับจะเด่นที่สิบหน่วยนะครับ นี่ครับก็ ยังไม่หลุดนะครับติดมาสองตัวเลยนะครับเจ็ดกับแปด อ่ะเดี๋ยวผมจะลงไว้ชมกันนะครับ อ่ะ ทั้งสองสูตรเลยนะครับ เอาละครับเรามาดูนะครับสูตรที่ได้ตัวเดียวสูตรนี้กันครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรอ่าเด่นตัวเดียวนะครับ มาได้ทุกหลักนะครับ อ่าสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ อ่าท่านผู้ชมลอง มาคำนวณดูกันครับได้อย่างนี้จริงไหมตัวเดียวนะครับ วิธีการคำนวณสูตรวิ่งตัวเดียวสูตรนี้นะครับ อ่า ซึ่งเรามาเริ่มกันที่งวดนี้นะครับงวดที่ออกสี่หนึ่งเจ็ดกันเลยครับ ใช้หลัก ใช้หลักแสนบวก บวกกันกับหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับบวกกับหลักสิบบนสองครั้งบวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่สองบวกกันสองครั้งนะครับ และสุดท้ายบวกด้วยสี่คงที่อีกครั้งนะครับ อ่าท่านผู้ชมลอง คำนวณดูกันครับว่าได้อย่างนี้จริงไหมนะครับงวดแรกที่ผมทำสถิติย้อนหลังไว้นะครับได้เลขหกนะครับซึ่งมันเข้าที่หลักร้อยออกหกห้าสอง ห้าบวกด้วยเก้าเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกด้วยสองเท่ากับสิบหก สิบหกบวกด้วยหกเท่ากับยี่สิบสองบวกด้วยสี่ของที่เท่ากับยี่สิบหกฉะนั้นได้ตัวเดียว นะครับเลขหกนะครับงวดนั้นออกหกห้าสองซึ่งมันเข้าที่หลักร้อยครับ หกเข้าที่หลักร้อยนะครับถูกเป็นงวดแรกครับ งวดต่อมางวดที่สองครับ งวดที่สองได้เลขเจ็ดครับจริงไหมออกแปดเจ็ดสามนะครับ อ่าวิธีการคำนวณสูตรนี้ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นหลักสิบบนสองครั้งหลักร้อยท้ายครั้งที่สองบวกกันสองครั้งบวกด้วยสี่คงที่นะครับสี่บวกด้วยห้าอ่าสี่บวกด้วยหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกด้วยแปดเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกด้วยสี่คงที่เท่ากับสิบเจ็ดฉะนั้นจะได้ตัวเดียวคือเลขเจ็ดครับผลที่ออกคือแปดเจ็ดสามนะครับ แปดเจ็ดสามนะครับ อ่า เจ็ดเข้าที่หลักสิบนะครับในงวดที่สอง อ่า ต่อมางวดที่สาม งวดที่สามได้เลขอะไรได้เลขศูนย์ครับ ผลที่ออกคือเก้าศูนย์เจ็ดนะครับเก้าศูนย์เจ็ดได้ศูนย์จริงไหมท่านผู้ชมลอง คำนวณดูครับใช้หลักหมื่นหลักพัน อ่าใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นหลักสิบบนบวกกันสองครั้งหลักร้อย ท้ายสองบวกกันสองครั้งบวกด้วยสี่ของที่นะครับศูนย์บวกด้วยสองมีสอง สองบวกด้วยสี่เท่าหกบวกด้วย สี่ของที่ได้เลยครับมีค่าเป็นศูนย์นะครับ ผลที่ออกคือเก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เข้าที่หลักสิบนะครับในงวดที่สามเข้าที่หลักสิบ ถูกเป็นสามงวดครับ ต่อมางวดที่สี่งวดที่สี่ได้เลขหกนะครับออกเก้าศูนย์หกซึ่งมันเข้าที่หลักหน่วยครับอ่าได้หกจริงไหมลองใช้ตำแหน่งหลักแสนบนหลักหมื่นหลักสิบบนสองครั้งหลักร้อยท้ายสองบวกกันสองครั้งบวกด้วยสี่ของที่ครับศูนย์บวกด้วยแปดเป็นแปด แปดบวกด้วยสี่เท่ากับสิบสองบวกด้วยสี่คงที่เท่าสิบหก จะได้ตัวเดียวคือเลขหก ผลที่ออกคือเก้า ศูนย์หกนะครับ งวดนั้นครับออกเก้าศูนย์หกถ้าจะเก้าศูนย์เจ็ด หกเข้าที่หลักหน่วยครับออกเก้าศูนย์หก ถูกเป็นสี่งวดครับต่อมา งวดที่ห้างวดที่ห้าได้เลขหนึ่งจริงไหม ออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักสิบบนสองครั้งหลักร้อยท้ายกันสองบวกกันสองครั้งบวกด้วยสี่ของที่ครับเก้าบวกด้วยแปดครับเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกด้วย สี่ของที่เท่ากับยี่สิบเอ็ดฉะนั้นจะได้ตัวตัวเดียวคือเลขหนึ่งนะครับ ผลที่ออกคือศูนย์หนึ่งเก้านะครับถ้าจากเก้าศูนย์หกเป็นศูนย์หนึ่งเก้านะครับ ซึ่งหนึ่งตัวนี้เข้าที่หลักสิบครับ ถูกเป็นห้างวดครับ ซึ่งจะอาจะได้ตัวเดียวอย่างนี้นะครับ อ่าเป็นสูตรเดินดี นะครับ ต่อมางวดที่หกครับงวดที่หกได้เลขศูนย์นะครับออกเก้าศูนย์สามนะครับได้สูตรจริงไหมอ่ะลองใช้ตำแหน่งหลักแสนบนหลักหมื่นหลักสิบบนสองครั้งหลักร้อยท้ายกันสองบวกกันสองครั้งบวกด้วยสี่ของที่อีกครั้งนะครับ แปดบวกด้วยสี่ครับเท่าสิบสอง สิบสองบวกด้วยสองเท่าสิบสี่บวกด้วยสองสิบหก ยี่สิบได้ศูนย์ตัวเดียวนะครับผลที่ออกคือเก้าศูนย์สามครับ ศูนย์ในงวดที่หกเข้าที่หลักสิบนะครับ อ่า ถูกเป็นหกงวดครับ ต่อมา อ่างวด งวดที่เจ็ดเนี่ยงวดที่เจ็ดได้เลขสองนะครับซึ่งงวดที่เจ็ดมันเข้าที่หลักร้อยกับหลักหน่วยครับได้สองจริงไหมอ่ะก็ลองใช้ตำแหน่งหลักแสนบนหลักหมื่นหลักสิบบนสองครั้งหลักร้อยท้ายกันสองบวกกันสองครั้ง บวกด้วยสี่ของที่ครับหนึ่งบวกด้วยสามเท่ากับสี่ สี่บวกด้วยสี่เท่ากับแปด แปดบวกด้วยสี่ของที่เท่ากับสิบสองฉะนั้นจะได้ตัวเดียวคือเลขสองผลที่ออกมานะครับคือสองเจ็ดสองวันนั้นนะครับ ซึ่งก็เข้านะครับนี่เข้าที่หลักร้อยกับหลักหน่วยครับวันนั้นนะครับ ก็ถูกเป็นอ่ะ เจ็ดงวดครับต่อมางวดที่แปดเนี่ยงวดที่แปดได้ เลขเจ็ดครับงวดที่แล้วที่ผมลงไว้เนี่ยได้เลขเจ็ดนะครับ ซึ่งก็ยังมีมาอยู่อีกนะครับเข้าที่หลักสิบครับ อ่าได้เจ็ดจริงไหมก็ลองอ่าคำนวณดูครับใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักสิบบนสองครั้งหลัก อ่าร้อยท้ายสองบวกกันสองครั้งบวกด้วยสี่ของดีครับหนึ่งบวกด้วยสองเท่าสาม สามบวกด้วยสี่เท่าเจ็ด เจ็ดบวกด้วยหกครับเท่าสิบสาม สิบสามบวกด้วยสี่คงที่เท่าสิบเจ็ดครับได้เจ็ดตัวเดียวเห็นไหมครับผลที่ออกคือแปดเจ็ดสองครับ ซึ่งเลขมาตัวเดิมก็ยังติดมาอยู่นะครับ เนี่ยเจ็ดเข้าที่หลักสิบนะครับ ถูกเป็นแปดงวดครับสูตรนี้เดินมาแล้วแปดงวดครับ อ่าเป็นสูตรเด่นตัวเดียวนะครับ ที่เข้าต่อเนื่องนะครับจะไม่พลาดเลยนะครับเห็นไหมครับเข้าอีกแล้วนะครับ ในงวดนี้เรามาดูครับอ่าเรามาตามสูตรนี้ต่อกันครับเป็นสูตรเดินดีนะครับ อ่าส่วนตัวผมก็ยังมั่นใจในสูตรอันนี้อยู่นะครับ อ่างวดนี้นะครับ คาดว่าน่าจะมีมาอีกนะครับอ่าท่านผู้ชมลอง คำนวณดูกันครับงวดนี้จะได้เลขตัวไหนนะครับสำหรับในงวดนี้ครับวิธีการคำนวณสูตรนี้ครับใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักสิบบนสองครั้งครับบวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่สองนะครับบวกกันสองครั้ง บวกด้วยสี่ของที่อันนี้คือเลขคงที่นะครับ อ่ะทีนี้ท่านผู้ชมลองบวกดูกันครับสองบวกด้วยหกเท่ากับแปด แปดบวกด้วยสี่นะครับเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกด้วยหกเท่าสิบแปด สิบแปดบวกด้วยสี่คงที่เท่ากับยี่สิบสองฉะนั้นในงวดนี้ได้แล้วนะครับเลขเด่นบนตัวเดียวที่ได้ในงวดนี้นะครับคือเลขสองครับจะมาอีกไหมนะครับ รอลุ้นนะครับในงวด งวดนี้เป็นงวดที่เก้านะครับงวดที่เก้าอ่ะ งวดนี้ได้เลขสองตัวเดียวนะครับงวดที่แล้วได้เจ็ดนะครับเข้าที่หลักสิบนะครับ เป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับงวดนี้เป็นงวดประจำที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ งวดประจำที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ได้เลขสองตัวเดียวนะครับ ต่อมานะครับงวดที่แล้วนะครับอ่าซึ่งสูตรที่ชนกันนะครับ ก็มีเยอะนะครับงวดที่แล้วก็ชนกันที่เลขเจ็ดนะครับซึ่งชนกันแทบทุกสูตรเลยนะครับสูตรที่เป็นเลขเด่นนะครับ แล้วก็ยังมีสูตรนะครับ อ่าเด่นสิบหน่วยบนระยะยาวสูตรนี้นะครับสูตรนี้งวดที่แล้วนะครับได้อ่าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็ติดมาสองตัวเลยนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ ผลที่ออกคืออ่า แปดเจ็ดสองนะครับ ซึ่งก็ยังติดมาอยู่นะครับสิบหน่วยครับเห็นไหมครับมีเจ็ดมีแปด แปดเข้าที่หลักร้อยนะครับ ส่วนเจ็ดเข้าที่หลักสิบนะครับเห็นไหมครับ สูตรนี้นะครับสถิติสูตรนี้ยี่สิบแปดงวดหลุด ไปงวดเดียวนะครับสูตรนี้หลุดไปแค่งวดเดียวนะครับ นี่เห็นไหมครับเป็นสูตรระยะยาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับในงวดนี้จะได้ที่ตัวไหนนะครับ อ่าส่วนวิธีการคำนวณสูตร อ่าเด่นบนนะครับแบบสองตัวนะครับสูตรนี้ที่มันติดมาสองตัวเลยครับเจ็ดกับแปดนะครับออกไปเจ็ดสองเรามาดูกันครับคำนวณยังไง วิธีการคำนวณสูตรนะครับที่ได้เจ็ดกับแปดนะครับ ใช้หลักร้อยบนนะครับบวกด้วยหลัก ร้อยหน้าครั้งที่สองบวกกันสองครั้งบวกด้วยหลัก หน่วยท้ายครั้งที่สองบวกกันหนึ่งครั้งสุดท้ายบวกด้วยเก้าคงที่อีกครั้งนะครับ แปดบวกด้วยสองเท่ากับสิบ สิบบวกด้วยสี่ เท่ากับสิบสี่ บวกด้วยเก้าคงที่ นะครับเท่ากับอ่ายี่สิบสามฉะนั้นในงวดนี้ได้ตัวแรกคือสามบวกด้วยแต้มหนึ่งเป็นสี่ อันนี้คือผล คำนวณที่ได้ในงวดนี้คือ ได้ตัวเด่นที่สามกับสี่นั่นเองครับ อ่าสูตรจะเดินต่ออีกไหม งวดนี้ได้สามกับสี่นะครับ งวดที่แล้วสองสูตรอันนี้นะครับชนกันที่เลขเจ็ดนะครับในงวดนี้เลขไม่ชนกันนะครับ สูตรตัวเดียวนะครับที่มันเข้านะครับ งวดที่แล้วคือเจ็ดงวดนี้ได้สองส่วนในนี้ได้สองตัว สามกับสี่นะครับ เลขไม่ชนกันนะครับทั้งสองสูตร อ่าเพราะฉะนั้น ผมก็จะจับ อ่า ชนกันนะครับสองสูตรนี้ครับ เด่นบนตัวเดียวนะครับ จากสูตรที่เข้าต่อเนื่องครับในงวดนี้ได้เลขสอง อ่าเลขตัวเดียวในงวดนี้ครับได้เลขสองครับ จับชนกับสูตร อ่าที่ได้สองตัวคือสามกับสี่ก็จะเป็นคู่ เนี่ยจะได้คู่ สอง สามกับสอง สี่นะครับเป็นคู่โต๊ดนะครับที่สองคู่นี้นะครับ ถ้าสองสูตรยืนต่อนะครับ ส่วนสูตรที่ได้สี่ตัวนะครับเด่นบนสี่ตัวสิบหน่วยครับสูตรนี้นะครับ ที่มันติดมาสองตัวนะครับในงวดนี้เป็นงวดที่อ่ายี่สิบเก้านะครับ ผลคำนวณที่ได้นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองครับ ในงวดนี้นะครับสูตรเด่นสิบหน่วยอันนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองครับ สูตรจะเดินต่ออีกไหมนะครับ ถ้าเราเทียบชนกันนะครับกับสูตร ตัวเดียวที่ได้คือเลขสองก็จะเนี่ยชนกับสูตรนี้นะครับสูตรเด่นนะครับเพราะฉะนั้นในงวดนี้นะครับ ก็ อ่าสี่เลขนี้นะครับ อ่าก็จะมาได้ถึงสองตัวเลยครับ อย่างงวดที่แล้วที่ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็ติดมาสองตัวเลยครับซึ่งมันเข้าที่หลักร้อยกับ หลักสิบนะครับในงวดนี้ก็ไม่แน่นะครับมันจะเข้าที่หลักร้อยไม่ก็หลักสิบนะครับ ซึ่งมันเข้าที่หลักร้อยสองงวดติดเลยครับนี่ ตั้งแต่งวดนี้นะครับที่ออกสองเจ็ดสองก็ต่อมาเป็นเจ็ดสองในงวดนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ หรือว่ามันจะมาเลขอย่างนี้ ถ้าเก้าศูนย์หนึ่งสองมันติดมาสองตัวนะครับ ชุดสามตัวที่น่าลุ้นในงวดนี้ก็จะเป็นอ่า เก้าศูนย์สอง หรือจะเป็น เก้าสองสี่ นะครับ ก็จะประมาณนี้อันนี้ผม จับ ชุดสามตัวไว้ให้คร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจับกับสูตรที่ได้สี่ตัวนี้นะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสอง อ่าเป็นเพียงแนวทางนะครับ งวดประจำที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเก่านะครับที่มันเข้าต่อเนื่องครับ ที่ผมมาลงให้ชมกันนะครับเป็นสูตรเก่านะครับ เราจะตามสูตรเก่าที่ได้ตัวเดียวต่อก็ได้นะครับ ก็ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูกันนะครับ ส่วนสูตรเด่นสิบหน่วยบนระยะยาวนะครับในงวดนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองครับ ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับซึ่งมันเป็นสูตรเด่นสิบ หน่วยบนนะครับ ได้เก้าศูนย์หนึ่งสอง ส่วนสูตรที่ได้อ่าสองตัวนะครับก็ยังมีสูตรวิ่งนะครับหลายสูตรนะครับเดี๋ยวผมจะมาลงไว้ชมกันใน คลิปหน้าอีกทีนะครับ อ่าสูตรนี้ก็ เข้าอีกแล้วนะครับสูตรวิ่งสองตัวมาสองนะครับ นี่งวดที่แล้วได้เจ็ดสองนะครับก็เข้าอีกแล้วนะครับ ก็ยังมีสูตรครับ สูตรนี้ครับสูตรนี้ก็ติดมาสองตัวเนี่ยได้หกเจ็ดแปดนะครับ อ่ะถ้าถูกใจแคปไว้เลยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ